เตาปูน
เตาเตา
เตาเผาปูนปูนขาวอ่ะ
ปูนขาวที่เขาเอาก่อสร้างนะก่อนนะสมัยโบราณนะเขายังไม่มีปูนซีเมนต์ใช้งานน่ะพอเผาเสร็จเรียบร้อยในหินปูนเนี่ยพอมันได้ความร้อน
สวัสดียามเช้ากับ สิบสาม องศาในอำเภอเชียงดาวนะครับ ช่อง Me ซะป๊ะ วันนี้ตื่นมาเช้าๆเพื่อตอนนี้เปิ้นมาประชุมประจำเดือนกันนะครับ ในหมู่บ้านเนาะหลังจากที่เปิ้นประชุมกันเรียบร้อยแล้วเนี่ย วันนี้เป็นการพัฒนาในหน้าแล้งก็คือการไปทำแนวกันไฟบริเวณป่านะครับคุณผู้ชมไปทำแนวกันไฟเพื่อป้องกันไฟป่าเวลามันจะลามเข้ามา บางทีมันอาจจะเกิดในหมู่บ้านอื่น หรือว่ามันจะเกิดในป่าใหญ่นะเสร็จเรียบร้อยมันจะลามเข้ามาในหมู่บ้านหรือว่าไปรบกวนบริเวณแนวสายไฟอะไรอย่างต่างๆนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะเดินทางเข้าไปกับชาวบ้านนะครับ เพื่อไปทำแนวกันไฟหรือว่าภาษาล้านนาเปิ้นฮ้องว่าแขวดไฟนะครับ ก็คือทำแนวกันไฟกวาดใบไม้ให้กว้างๆประมาณสักหก อ่าสามเมตรนะครับ ประมาณสามเมตร ประมาณถนนหนึ่งอะเนาะเพื่อจะเวลาไฟไหม้มันจะได้บลามข้ามไปหาป่าใหญ่หรือว่าสร้างความเสียหายให้หมู่บ้านต่างๆนะครับ ผมก็เดี๋ยวไปติดตามชมกิจกรรมในวันนี้ว่ามีอะไรอย่างพ่องไปเลยครับ
อ่ามีเท่าไรก็ประชุมกันไปก่อนนะครับ เพราะว่าประเดี๋ยวเราจะได้ไปพัฒนานะครับ เดือนแล้วเจ็ดร้อยสี่สิบห้า เดือนนี้ก็มา มันจะมีแก้ประจำปีนะครับนะ โคกทุนเข้ามาแล้วก็เอาตั้งหลังไปเที่ยวเอาไปโจมกันนะครับก็จะใช้เวลาประเมินนะครับเอาเรื่องของตั้ง ของหมู่บ้านก่อนเลยนะครับ เนื่องจากว่า
คุณผู้ชมครับผมในการทำแนวกันไฟของหมู่บ้านนะครับ จะแบ่งเป็นสองชุดนะครับ ชุดหนึ่งอาจจะเป็นไม่ยิงเสียส่วนใหญ่นะจะไปด้านทิศตะวันตกมันจะใกล้หมู่บ้านหน่อยเนาะแล้วก็แหมชุดหนึ่งซึ่งจะเป็นป้าจายแล้วก็คนที่แข็งแรงหน่อยนะครับ ก็จะมาด้านทิศตะวันออก ซึ่งจะเป็นเริ่มตั้งแต่ป่าช้าของหมู่บ้านนะครับ ที่ผมอยู่ตอนนี้นะ จะเริ่มจากป่าช้าของหมู่บ้านแล้วก็ยาวไป ตามแนวนี่นะครับ แนวเขานี่นะครับ ผม แล้วก็มีถนนอยู่ฝั่งด้านตะวันตกนะครับยาวไปเรื่อยๆเนี่ยไปจนถึงน้ำห้วยนะครับจนถึงน้ำห้วยบริเวณทิศใต้ของหมู่บ้านเลยนะครับ แล้วก็ตอนนี้ผมมาถึงก่อนเพราะว่าผมเอามอเตอร์ไซค์มานะครับ แล้วก็เดี๋ยวเขาจะรอนะครับเจ้าบ้านมาแล้วก็มาสมทบกันตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวจะเดินทางไปด้วยกัน ในการทำแนวกันไฟของหมู่บ้านครับผม เป็นความเชื่อโบราณของทางภาคเหนือนะครับ คือในบริเวณป่าช้านะครับ หรือว่าป่าเหี่ยวเนี่ยนะครับเปิ้นห้ามห้ามทำความสะอาด ในกรณีที่ถ้าบ่มีคนตายนะครับคุณผู้ชมเปิ้นห้ามทำความสะอาดเพราะว่า อ่ามันเป็นความเชื่อนะครับ อาจจะทำให้ต้องอาถรรพ์หรือว่าตกคืนได้นะครับ เพราะฉะนั้นในการทำเขตแนวกันไฟเนี่ยเราจะทำอ่าตั้งแต่แนวป่าไปนะครับ ในบริเวณป่าช้าได้เราจะบ่ทำครับผม
อันนี้แนวหน้านะครับผม <laughs> ทับหน้าทับหน้าครับ มีหน้าที่บุกเบิกครับ ทับหลังก็เคลียร์พื้นที่ตัวมาครับผม บริเวณทับหน้าจะใช้ของมีคมเป็นส่วนใหญ่นะครับคุณผู้ชมเพื่ออ่าเคลียร์พื้นที่ให้มันโล่งก่อนแล้วก็อ่าตั้งหลังก็จะใช้ไม้กวาดนะครับผมกวาดเพื่อป้องกันแนว อ่าทำเขตป้องกันไฟป่านะครับผม
Fly with the stars, I'm free. Party all day, every weekend. Make it boom, boom to the beat. Make it boom, boom, boom. Boom, boom, boom. Fly with the stars, I'm free. I'm free. Yeah. Party all day, every weekend. Make it boom, boom to the beat. To the beat, yeah. Make it boom, boom, boom. Boom, boom, boom. I'm glad to be alive, alive, alive. Yeah. 'Cause I don't wanna waste.
ระยะเส้นทางจากป่าเหี่ยวหรือว่าป่าจ้านะครับ ไปจนถึงอ่าที่เขาจะทำแนวกันไฟนี่ น่าจะมีระยะทางประมาณสักห้าร้อยเมตรจนถึง อ่าหนึ่งกิโลนะครับ กว่าจะไปถึงจุดที่ผมบอกว่ามันจะเป็นน้ำห้วยหรือว่าอ่าสิ้นสุดเขตของหมู่บ้านนะครับผม ความกว้างของแนวกันไฟก็อยู่ที่ประมาณสามถึงสี่เมตรถึงห้าเมตรนะครับ แล้วแต่ละจุด เพื่อป้องกันไฟที่มันจะลามจากด้านล่างขึ้นไปสู่ภูเขาด้านบนนะครับ ซึ่งเป็นป่าใหญ่นะครับผม
ใจเอาโควิดที่บ้านไหนหนึ่ง
มันเปลี่ยนอะไรอย่างก็ปู มันเปลี่ยนอะไรอย่างก็
เตาปูน
เตาเตา
เตาเผาปูนปูนขาวอ่ะ
ปูนขาวที่เขาเอาก่อสร้างนะก่อนนะ อ๋อ วัน หลังจากมาทำแนวกันไฟนะครับคุณผู้ชม อ่าเปิ้นบอกว่าแต่ก่อนแถวๆนี้นะครับ มันมีอ่าเตาปูนโบราณนะครับ ซึ่งเป็นเตาที่ใช้เผาปูนคล้ายๆปูนขาวเพื่อเอาไปปั้นลายหรือว่าเอาไปก่อสร้างฉาบบริเวณเจดีย์หรือว่าอย่างต่างๆนะครับ ซึ่งบริเวณนี้ห่างจากที่เราไปเจอเมืองร้างหรือว่าวัดร้างเนี่ยประมาณสักกิโลหนึ่งนะครับ อาจจะเป็นไปได้ว่าจุดนี้จะเป็นจุดที่เปิ้นทำปูนนะครับแล้วก็เอาปูนเนี่ยไปก่อสร้างเป็นเจดีย์แล้วก็วัดต่างๆครับ ตำนานนี่เคยได้ยินแล้วนะครับ แต่ว่าผมยังบ่เคยมาเห็นของจริงนะครับ วันนี้ ปู่อ่าลุงน้อยนะครับ จะพา จะพาไปชมนะครับว่า เปิ้นเป็นคนเก่าคนแก่ที่อยู่นี่นะครับ โอ้
นี่ไอ้
อยู่นี่อ๋อ
ไอ้เนี่ย เนี่ยพอในสภาพนะ
เนื้อเนื้อนะ
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเปิ้นจะเคลียร์พื้นที่นะครับอุ้ย
เดี๋ยวพื้นที่กันเนาะ
เคลียร์พื้นที่ก่อนนะครับ อ๋ออันที่ปุ้นมาล่างเป็นเตาปูนนี่ครับโห
ไอ้ไว้ ฮะ
นี่ไง
มันมีแหมบนปุ้นแหมตี้อ่ะที่มันมีดินกี่กอแวดเลยนะ
เออไปจ้อย
เออนั่น
อันนั้นบ่
อันนี้
มันใช่
ใจกะ
เออพุทธา
นะเป็นนั่นปลาเหี่ยวแมว
ที่มันเป็นอย่างน้ำบอนะ
เนี่ย
แล้วมีดินกี่กอแวดนะ
เออเนี่ยเนี่ย
นั่นเป็นปลาเหี่ยวแมว
ที่ปลาปลาเฮดปังเฟืองอ่ะ
ไปจ้อย
บ่ใจกะ
ใช่
อ๋อ
อันนี้เพิ่นเอาเต่าดินไปแต่อะไรกัน
อันนี้เปิ้นเอาหินลง
โอ
แล้วก็เผาบะล่ม
้
นะเพิ่นแปลงที่เนี่ยที่เพิ่นใส่ไฟอ่ะเนี่ย เนี่ยเพิ่นใส่ไฟตัดเนี่ย
อ๋อ นี่ครับคุณผู้ชม เปิ้นบอกว่ามันเป็นเตาปูนเก่านะครับ ซึ่งสมัยโบราณนะเขายังไม่มีปูนซีเมนต์ใช้งานเนี่ยเปิ้นจะเอาหินปูนนะครับ มาเผา เผาเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เปิ้นก็จะเอาอ่าเอาฟืนเอาอย่างใส่เข้าไปเนาะ พอเผาเสร็จเรียบร้อยในหินปูนเนี่ยพอมันได้ความร้อนอ่าในถึงจุดที่มันต้องการนะครับ มันจะกลายเป็นปูนซีเมนต์นะครับ ซึ่งเราสามารถเออไม่ใช่ปูนซีเมนต์ปูนขาว เปิ้นซึ่งเราสามารถเอาปูนจุดเนี่ยมาละลายน้ำแล้วก็ใช้ในการฉาบอาคารต่างๆ เป็นวัดเป็นเจดีย์นะครับ อันนี้ผมได้ยินตำนานมาเมินแล้วว่ามันมีเตาปูนอยู่แต่ว่า บ่เคยได้มาถ่ายนะครับ แต่วันนี้ได้มาถ่ายทำโอ้โหดูครับ โอ้โหสุดยอดเลยครับ ลักษณะคือเป็นการขุดดินลงไปนะครับ ผม ขุดดินลงไปเป็นประมาณบ่อน้ำกว้างประมาณสักสามเมตรรัศมีนะครับเออไม่ใช่รัศมีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณสักสามเมตรนะครับ เสร็จเรียบร้อยเพื่อก็จะเจาะอุโมงค์ด้านล่างครับ เจาะอุโมงค์ด้านล่างเพื่อจะเติมเชื้อไฟหรือว่าลมให้ลมเข้าไปนะครับ แล้วก็หินปูนต่างๆ ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยเป็นหินที่เปิ้ลเอามาเรียงไว้เพื่อจะเผาให้มันเป็นปูนนะครับ ผม โอ้สุดยอดเลย เดี๋ยวออกมาถอยมาไกลๆหน่อยจะพบว่าด้านหน้านี่จะเป็นจุดจุดไฟนะครับ เนี่ย
ตอนแรกก็เป็นหลุมลึกนะ
บริเวณนี้อ่าเปิ้ลบอกว่านะครับ มันจะเป็นหลุมลึกลงไปเพื่อ
ใช่
ใช้ในการจุดไฟเพื่อเหมือนคล้ายๆ เป็นเตาเตาเผาเตาทะลุงเล็กอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่อันนี้มันใช้สำหรับการเผาหินปูน เพื่อจะนำ อ่าไปทำเป็นปูนขาวในการก่อสร้าง
นี่อย่างบอก
ต่างๆนะครับ คุณผู้ชมโอ้โห สุดยอดมากเลยครับ
นี่สองเตานะในเตานั่น
อ๋อตอนนี้ปู่กำลังซ่อหานะครับเปิ้ลบอกว่า
ใกล้ๆกันนะ
มันมีสองเตานะครับ บริเวณนี้จะมีสองเตาแต่ว่ามันหายไปไหนหนึ่งเตามาหูครับบลักน้ำซ้อมันละกะอยู่นี่กะฮะ น้ำซ้อมันล่มเห็นละกะ
ปากห้วยนะเนี่ย
มีปากห้วยเหมือนกันนะ
แต่จะไม่ต้องร่มต้องบน
สูงสูงนี่มันบ่มีเพราะมันจะพูด จะพูดใส่ใส่หลัวยากอ่ะ
อ๋อ
เขาจะส่วนใหญ่เขาจะแปลงหิ้มวยอีแล้วก็ พูดลงเลิก
นี่นะครับโอ้โหสุดยอดมากเลย
แต่อันเต่านั้นนี่มันจะมีหินเนาะ
เออหินก้อนใหญ่แบบนี้
อืม
ทางนะ
อืม ด้านล่างมันเป็นโพรงจุดสามจุดที่คุณผู้ชมเห็นนั่นน่ะน่าจะเป็นอ่าตัวที่เปิ้นปล่อยแบบใส่ฟืนด้านล่างแล้วก็มีเปิ้นฮ้องว่าทำให้อากาศมันเข้าไปนะครับเพราะว่าการที่จะมีความร้อนน่ะต้องมีอากาศเชื้อเพลิงแล้วก็ อ่าอ่าความความร้อนอากาศแล้วก็เชื้อเพลิงนะครับผม
เนาะ ไม่นี่ลูกดอยลูกบนดอยบนป่ายไม้ป่ะ
มียางด้วยกันนะแต่
มีก็
พอยังไอ้ละมุดอินเดีย
เออเหมือนก็
<laughs> เหมือนแต่ว่าหมดใจ
มันเป็นของปลาอย่างนึงนะแต่แต่บอกว่ามันจะเป็นอะไรอย่างนะหมูจักนะเนี่ย
ครับ
โอ้
จริงบางอย่างอาจจะกินได้แต่เราหมอหูเนาะ
แม่นเป็นยาแต่ก็หมู
อย่างเฮ็ดน่ะเฮ็ดหลังแหน่ะ
ลองไปถามมันกูเกิลนะ
เนี่ย <laughs> ได้อยู่เนอะ
<laughs> ฮะ
<laughs> ได้อยู่เนอะแต่ถ้าทายหูไปไปค้นหานะกลายเป็นมะม่วงหมดเลย
สงสัยให้เป็นมะม่วงไปละ
<laughs> ป้าตอนนี้ยังแบบป้าหลุมที่สองนะครับคุณผู้ชม
เดี๋ยวใบมันลดแล้ว เขาชอบพออยู่ว่าผมไม่ไหนเนี่ย
บริเวณนี้มันเป็นภูเขาหินปูนแทรกอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราจะทำปูนขาวจากหินปูนเนี่ยก็ต้องใช้อาศัยพื้นที่ที่มัน มี วัตถุดิบเนาะ แต่ทีนี้เรายังไม่เจอเลย เพราะว่ามันเมินแล้วนะครับที่ผมไม่ได้มาเนี่ย ในปีก่อนๆโน้นนะครับมี เอฟ ซี ช่อง Me ซะป๊ะเฮาเนี่ยเอาเครื่องเป่าลมนะครับเพื่อเป่าเศษใบไม้มาตานเอามาบริจาคให้หมู่บ้านนะครับผม อ่าก็ได้ใจจริงนะครับเดี๋ยวผมจะไปถ่ายให้ดู นี่เป็นน้ำใจนะครับผมจาก เอฟ ซี ที่อยู่ต่างประเทศนะครับเปิ้นเอาอ่าเครื่องพ่นลมนะครับ พ่นลมเพื่อปัดเป่าใบไม้ต่างๆเพื่อทำแนวกันไฟมาบริจาคไว้ครับ ด้านหลังสุดจะมีเครื่องเป่าลมนะครับเพื่อเก็บกวาดใบไม้ส่วนที่เหลือนะครับคุณผู้ชมแล้วก็เราจะมาถึงจุดบริเวณสิ้นสุดของแนวกันไฟของหมู่บ้านนะครับผมเพราะจุดนี้เปิ้ลจะล้อมลวดน้ำลวดหนามไว้เพราะว่ามันเป็น เขตของป่าไปแล้วนะครับ
เขตของอุทยานเลย
ด้านในจะเป็นป่าไม้สักนะครับผม นี่นะครับ โอเค
ผมจะห้องกูขอห้องสักกาสดอยู่เนี่ย
ด้านนี้นะครับจะเข้าไปบริเวณอ่างน้ำไม่ใช่อ่างน้ำจ้ะตอนนี้มันยังเป็นห้วยอยู่แต่ว่า จำได้ถ้าคลิปเก่าๆก่อนที่เปิ้ลจะมาทำอ่างเก็บน้ำไว้นะครับคือบริเวณจุดนี้ครับจะเป็นหนทางเข้าไปอ่างเก็บน้ำแต่ว่าก็เข้าไปไกลพอสมควรแล้วก็ทางค่อนข้างที่จะวิบากนะครับผม แล้วก็เข้าไปประมาณ สองสาม โลเนี่ยมันจะไปถึงจุดที่เราไปนอนป่าสามวันสองคืนนะครับมีไอ้เปียกมีน้าทองแล้วกับผมนะครับในคลิป นอนป่าสามวันสองคืนจำได้ก่อนก็คือเข้าไปทางนี้นะครับ ที่รถจะเอาเราไปทิ้งไว้ในป่าก็คือไปเส้นนี้นะครับ หลังจากนั้นพอหลังจากที่เราถึงจุดหมายเรียบร้อยแล้วเนี่ย รถก็จะออกมานะครับทิ้งเราไปแค่สามคนในกลางป่านะครับ พอถึงกำหนดเวลาสามวันปุ๊บรถถึงจะเข้าไปฮับนะครับเพราะฉะนั้นเราอยู่ปุ๊บนี่มาสามารถติดต่อโลกภายนอกได้เพราะว่าโทรศัพท์เองก็ไม่มีสัญญาณนะครับผมเครื่องใดก็ที่อัน ที่เอามาเนี่ย
เอ๊ะ
เครื่องอันใดที่เอามาเครื่องอะไรวะ จำได้ก่อนอันนี้เหรอ
อันใดหมูใช่กัน
นี่นะครับอัน
อาจารย์สีหยัง
หมูเดี๋ยวต้องย้อนไปดูคลิปเก่าที่เรามาตอน
สีฟ้าสีฟ้า
สีฟ้ากะ
อันนี้
อ๋อ
นี่รุ่นใหม่
อันปีนี้จะเอาวอไหม เอาวอแดงมาสักสี่ห้าเครื่อง
อืมดีดี
อ่า เพื่อเอาไว้ให้ชลบ
อืม
จะมีการมีงาน
แจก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 ชลเบอร์เนาะ
แม่นจะเอาให้ชลบ แต่มันบอกกลัวมันจะบอกครบคนคิดว่าจะเอาไว้ที่ศูนย์กลางแล้วก็พอมีการมีงานก็แยกแจกแจกกันไปอ่า
แม่น เอาไว้
แล้วพอ
จริงแต่แต่ใครมาครบคนนะครับชอบของใครมันนี่ไหน
อืม
ถ้ามี มัน
มันจะมั่ว
มันบอกครบนะเพราะว่า
เดี๋ยวมันจะมาเล่นไปเลย
ก็จะฮื้อประมาณสักสี่ห้าเครื่องนี้ก่อนเนี่ย
ได้กันมันจะมาเล่นกันไปเลยนะ
เอาไปเล่นในป่าหลงนู่นหัว
อืม
เรียม
เสร็จไปที่เรียบร้อยครับแนวกันไฟบริเวณเลยป่าของหมู่บ้านเขตรับผิดชอบของหมู่บ้านนะครับคุณผู้ชมแต่ในบริเวณอ่าป่าช้านะครับเปิ้ลมีความเชื่อว่าถ้าบ่มีเหตุการณ์เนี่ยเปิ้ลจะบ่ทำความสะอาดกันเพราะว่าอ่าอาจจะเกิดการตกคืนหรือว่าต้องอาถรรพ์ได้นะครับแล้วก็แถมอย่างก็คือหลังจากที่เราทำแนวกันไฟไปเนี่ยอย่างที่เห็นในคลิปว่าเราไปเจอเตาเผาปูนเก่านะครับนั่นก็คือเป็นเตาโบราณที่มันเผาปูนอ่าเป็นปูนปูนขาวนะครับใช้หินปูนในการเผา ซึ่งอันนี้ผมได้ยินมาเมินแล้วตำนานนี้นะครับว่ามันมีเตาเผาเก่านะครับซึ่งเราไปเจอเนี่ยมันลักษณะเป็นดินขุดลงไปแล้วก็มีหินปูนนะครับที่มันเอาเผาแต่ว่ามันยังบ่ล่มเตื้อนะครับแล้วก็แหมย่างก็คือ และที่สำคัญนะครับมันอยู่ใกล้บริเวณวัดร้างนะครับที่เราเคยไปสำรวจนะครับนั่นหมายความว่าเป็นไปได้มากที่ในวัดร้างตอนที่เปิ้นใช้ปูนก่อหรือว่าเอาฉาบบริเวณอุโบสถหรือว่าพระประธานอะไรอย่างต่างๆเนี่ยอาจจะมาจากเตาปูนนี่ก็ได้นะครับห่างกันแค่กิโลเดียวเนาะ ซึ่งตอนนี้ตอนตอนนั้นที่เราไปสำรวจวัดร้างเนี่ยทีมโบราณคดีลงมาแล้วนะครับแต่ว่าเปิ้นติดงานใหญ่ที่อื่น การสำรวจก็เลยขาดช่วงไปนะครับเดี๋ยวก็ติดต่อเปิ้นไปแหมกำเพราะว่าตอนนี้เราไปเจอ เตาปูนนะครับผม ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ